นี่นะครับ ออกดิบออกดิบนะครับผมเพิ่งได้มานะครับต้นนี้ไม่รู้จะด่างไหมนะครับรอรุ่น นี่ใบพึ่งเหาะนะครับ ได้มาสดๆเลยครับ น่าจะด่างเนี่ยมันเรื่องเรื่อง นี่ครับ ก็เลยปลื้มไหมรู้ นี่ก็อีกหนึ่งต้นนะครับ นี่ใบลายจุด นี่ครับ ใบลายจุด ต้องรุ่นครับต้องรุ่น นี่ครับมีลายถูกใบครับ นี่ก็ลายครับแต่ใบนี้ลายมากว่านะครับ นี่ครับ เรียกว่า
เอามาเลยจ้ะ ให้อยู่ในเด็ดอะไรพี่นะ
นี่นะครับช่วยมากับมาโลรุนปลอมกันนะครับกับต้นนี้ ไม่รู้ดังไม่ดังนะครับ แต่นี่ใบเล็กครับใบเล็ก รอชมครับรอชม
ไม่ได้เอ็ก โอ้เสียงแต่คลิป
นี่นะครับ ใบเล็กนะครับ ใบอื่นไม่มีนะครับเหาะมาใบเดียว สวยงามครับฝากกดติดตามกันนะครับจองพุ่มครับ